สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราได้ Honda Dream นะครับ Honda Dream ปี 2013 มาคันหนึ่ง ซึ่งคันนี้เนี่ยนะฮะใส่ล้อแม็กแล้วก็ใส่ดิสเบรกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เป็นรถฝากขายนะครับ สภาพเนี่ยถ้าเทียบกับปี 2013 ก็ถือว่าดูได้นะครับ แต่ไม่สวยนะคุณผู้ชมไม่สวยยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็คือเนี่ยมันก็จะมีความหมองคล้ำนะครับตามการใช้งานนะฮะมีขีดข่วนมีขนแมวปะปายตีซะว่ารถไม่สวย แต่บางคนมาดูอาจจะบอกว่าสวยก็ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้คือ เราก็แจ้งกันไว้ก่อนนะครับผมเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้ใหม่เรียบร้อยตู้ปลายแฮนด์ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นอะไรที่ผมคือเขามาฝากขายแหละแต่ว่าผมปล่อยผ่านให้ไม่ได้นะฮะมันเป็นเรื่องคุณภาพนะก็ เนี่ยฮะโซ่ราวลิ้นอะไรพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะฮะอ่ะแล้วก็มีพ่นกันสนิมไปให้บ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็โช้คเดิมนะครับปรับระดับได้เป็น Dream 110 cc ที่ค่อนข้างจะนิยมกันแบบแพร่หลายเลยนะตัวนี้นะครับ1เครื่องบล็อกเดียวกับเวฟนะฮะอะไหล่หาง่ายแน่นอนนะครับแล้วก็เหนียวมากทนมากเครื่องนี้ทนสุดๆนะฮะ2ทรงมันคลาสสิกครับคุณผู้ชมไฟหน้ากลมไฟท้ายไฟหน้าเหลี่ยมไฟท้ายเหลี่ยมนะครับมันเหมือนแบบพวก Dream คุรุสภาอะไรประมาณนั้นนะฮะใครที่เอาไว้ใช้งานเนี่ยจริงๆอ่ะ Dream ตัวนี้อยู่ได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับมันก็เหมือนฟังก์ชันมันใกล้เคียงกับเวฟแล้วคันนี้พอใส่ล้อแม็กใส่ดิสเบรกนะครับผมโหมันเหมือนฟังก์ชันเวฟเลยนะครับซึ่งเวฟตอนนี้ถ้าเป็นตัวเก่าปี 2013 เนี่ยก็ขายกันอยู่2กลางๆปลายๆแต่เดี๋ยวมาดูคันนี้กันว่าราคาดีขนาดไหนนะครับตะกร้าหน้านะครับใส่ของซูเปอร์คัพนะฮะสวยเลยนะพอสีขาวตัดสีเหลืองขึ้นกล้องมากๆนะครับคุณผู้ชมหลายคนอาจจะบอกโหรถสวยแน่เลยดูจากในกล้องสวยมากคือสีมันตัดมันสวยจริงนะครับดูจากรูปเขาถ่ายขึ้นกล้องมากๆนะฮะแต่ว่าตัวจริงมาดูใกล้ๆเนี่ยเราก็พูดกันตามตรงไม่มีหมกเม็ดไม่มีอวยรถตัวเองนะครับบอกแล้วนะไม่เคยมีอวยรถตัวเองคือมันก็จะมีแบบขนแมวตามการใช้งานเนี่ยมีนะครับผมใครรับได้รับใครรับไม่ได้ผ่านไปดูคันที่กริปกว่านี้ได้นะฮะแต่จะบอกว่าราคาดีนะครับคุ้มค่าแน่ๆกับสิ่งที่ได้ไปนะฮะอ่ะทะเบียนกรุงเทพนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมนี่ฮะให้ดูกันก่อนเลยนะครับล้อแม็กนะฮะแล้วก็ยางยังพอใช้ได้นะครับไม่ได้ว่ามาของใหม่มือหนึ่งอะไรแบบนี้นะ ใช้ได้อยู่นะครับผมเครื่องดีนะครับเครื่องดีตัวเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นให้ของใหม่นะครับผมมาดูเครื่องกันดีกว่าพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะอะไรตัวนี้เยอะมากในแอปฟ้าแอปส้มเนี่ยชุดสีทั้งคันยังมีเลยนะครับ เบิกชุดสีในแอปฟ้าแอปส้มยังได้อะไรประมาณนี้นะฮะกดให้ดู นี่ครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งอะไรช่วยเลยนะฮะมาดูควันขาวกันมีไหม นี่ ควันขาวไม่มีมาฟังเสียงข้อเครื่องกันดีกว่า นี่นะครับผมเสียงเครื่องแน่นๆนะครับคุณผู้ชมครับมาดูระบบไฟนะฮะไฟเนี่ยเขาเป็น3ทางนะตอนแรกเนี่ยที่ตรวจเช็ค20จุดนะครับอันนี้รถฝากขายนะแต่เราก็เช็คให้หมดนะฮะคือตอนแรกผมตกใจนะครับแต่ปรากฏว่าไฟขาดนะครับผมก็เลยเปลี่ยนแล้วปุ๊บเฮ้ยทำไมไฟมันยังไม่ติดอยู่เขาใส่สวิตช์3ทางให้เรานี่สวิตช์3ทางคือนี้คือปิดอันนี้คือเปิดนะครับแล้วก็กดสุดคือเปิดไฟสูงเดี๋ยวปิดก่อนให้ดูก่อนอันนี้ปิดนะครับอันนี้คือเปิดนะครับแล้วก็กดอีกทีปุ๊บเป็นไฟสูงนั่นเองนะครับแค่นี้เลยนะ ไฟหรี่อะไรพวกนี้มีครบนะครับผมไฟเลี้ยวนะฮะนี่ซ้ายติดขวาติดนะครับมาดูด้านหลังกัน เห็นไหมเดินเบาไม่มีปัญหาเลยนะฮะนิ่มๆเลยนะ นี่ครับ ไฟท้าย ติดเรียบร้อยนะครับผม อึ๊บไฟเบรกติดเรียบร้อยนะครับผมก็หลักๆประมาณนี้นะฮะอันนี้มีไฟบอกเกียร์ว่างนะครับผมแล้วก็เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4มีครบหมดนะครับ4 3 2 1แล้วก็เกียร์ว่างนะครับผมครบถ้วนนะใส่เกียร์1ปุ๊บบิด ล้อหมุนนะ เครื่องนิ่มๆนะครับ เรียบร้อยนะฮะมีดีที่เครื่องนะครับแล้วก็สไตล์รถนะได้สีเหลืองครีมสีเหลืองขาวแบบนี้สวยตัดกับล้อแม็กสีขาวแบบนี้สวยนะครับประหยัดน้ำมันมากนะ 4-50 โลลิตรเนี่ยมีให้เห็นได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็มีตะกร้าหน้าขนาดใหญ่ที่ใส่ของซื้อแกงกันได้แบบจุใจนะฮะประหยัดน้ำมันขี่ง่ายพ่อบ้านแม่บ้านชอบทรงสวยทรงหล่อในราคาที่ไม่แพงตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 23,900 บาทอันนี้รถฝากขายนะครับก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยแต่ว่ามันก็มีข้อแม้อยู่หน่อยนึงนะฮะ ตัว 23,900 ส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมอยุธยาก็ยังส่งให้ฟรีปทุมธานีก็ยังส่งให้นะครับข้อแรกข้อที่2ตรวจเช็คสกรีนเปลี่ยนปลอกแฮนด์เปลี่ยนตุ้มปลายแฮนด์เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นถ่ายน้ำมันเครื่องให้เสร็จสรรพนะครับผมตรวจเช็คให้หมดเรียบร้อยพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะฮะนี่บริการที่2ก็ให้ไปนะครับผมนะเราให้2บริการนี้นะฮะอาจจะตัดเรื่องรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับเพราะว่ามันบอกตามตรงคันนี้ผมเหลืออยู่500 บาทเพราะว่างบประมาณที่ผมมีคือลูกค้า fix มาเลยจำเป็นต้องใช้เงินเท่านี้นะครับผมมี rate กำไรอยู่ประมาณ1,700 1,800เกือบ 2,000 ตอนแรกมีเกือบ 2,000 นะครับเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนอะไรไปให้นะฮะก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นนะครับ service ไปให้นะครับก็เลยเหลืออยู่งบประมาณเหลืออยู่ประมาณ500 บาทเท่านั้นเองก็เอาไว้เป็นค่าน้ำมันรถให้เด็กเนี่ยเอาไปส่งให้นะครับอันนี้ก็พูดตามตรงด้วยความสัตย์จริงเลยนะฮะใครที่หารถถูกแต่ยืนยันว่าเครื่องดีนะครับสบายใจได้นะผมไปลองขี่มาแล้วด้วยนะครับผมนะเครื่องดีเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นให้ใหม่แล้วด้วยนี่ยิ่งสบายๆเลยนะครับผมตัวเช็ค20 จุดให้ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องก็ถ่ายให้ด้วยนะฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ดูแลให้เสร็จสรรพเลยนะครับในราคาแค่2ต้นนะคุณผู้ชมแค่ชุดล้อแม็กกับดิสเบรกเนี่ยเบรกหนึบๆแบบเนี้ย 5-6 พันแล้วนะคุณผู้ชมทั้งดิสทั้งปั๊มนะครับแหมปั๊มบนปั๊มล่างประมาณนี้นะฮะก็ตีสักประมาณ 5-6 พันไปแล้วนะครับ คุ้มมากนะคุณผู้ชมนะ 23,900 แล้วรวมส่งให้อีกกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 23,900 ช้าอดนะครับ โทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมบางที 5 นาที 10 นาทีไปเรียบร้อยนะ แล้วยิ่ง 2 ต้นๆเป็น Honda อีกต่างหาก แล้วเป็น Dream ด้วยนะ โอ้โห 3 ข้อนี้เหมาะเจาะนะครับ จบไวแน่นอนนะครับผมมีเจ้าของแน่ๆ โอกาสอยู่ในมือโทรมาได้เลยนะครับ โอกาสของคุณ 064 6363 635 ใครจะเอาไปทำพ่วงข้าง ใครจะเอาไปขี่ไปโรงเรียนไปศึกษาไปเรียนไปศึกษาในมหาลัยนะฮะขี่ไปทำงานได้หมดนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้อะไหล่เพียบอะไหล่เยอะมากอะไหล่ใช้กับเวฟได้หลาย ๆ ส่วนด้วยนะครับ แล้วก็ชุดสีเนี่ยเบิกทั้งคันนะฮะแอปฟ้าแอปส้มมีทั้งแท้เทียมเทียบครบถ้วนเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูอีกคันกันดีกว่านะครับ C125 ตัวนี้สวยใช้ได้รถบ้านแท้มือเดียวเลยนะครับผมไปชมกัน สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริง ๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน 2 วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน 1 วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆ รถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรง ต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วง ซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไร ให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับ วันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ Honda C125 สีตัวนี้โคตรคลาสสิกคุณผู้ชม สีตัวนี้หายากมากๆนะคุณผู้ชมนะในท้องตลาดนี่โอ้โหแทบไม่มีเลยนะครับผมเป็นสีน้ำเงินขาวนะครับเบาะแดงนี่แล้วขาวของเขานี่คือขาวแบบขาวอมฟ้าด้วยนะ ขาวอมน้ำเงินด้วยนะ ขาวจั๊วะนั่นเองคุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่ขาวมุกนะไม่งั้นดูเก่ามากๆ อันนี้มันจะให้ความคลาสสิกผสมความ modern นะ ตัวหนังสือยังครบหมดนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวแรก gen แรกนะครับ สวยมากๆหายากสุดๆ มีใส่ของแต่งไปอยู่ 2 อย่างหลักๆนะครับ ก็คือตัวท้าย H2C H2C เนี่ยจะแข็งแรงนะ อีกอันนึง G Carb เนี่ยอาจจะเน้นเรื่องความสวยงามเป็นสไตล์ แต่ H2C เนี่ยจะอยู่ในระดับที่แข็งแรงจนใช้งานได้จริง นั่งซ้อนได้จริงนะครับ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ไว้ใส่ของใส่สัมภาระแบกไปได้นะฮะออกทริป หรือจะใส่เบาะเอาไป 1 ตัวนะครับซ้อนเป็นคนที่ 2 ก็ได้นะครับผมนี่มีที่พักเท้ามาให้ด้วยนะฮะนี่นะฮะของอุดมนะครับผมอันนี้คือดังมากๆในกลุ่มพวกมังกี้กับ C125 นะครับ ตัวนี้เขางานดีนะครับแข็งแรงโอ้โหแข็งฝืดแน่นเลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องนี่ฉีดโซแดกนิดนึงมันแน่นคือมันไม่ได้แน่นแบบฝืดแบบนั้นนะมันมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างในนะครับพอพ้นกิ๊บล็อกปุ๊บก็จะแบบนี้นี่เรียบร้อยนะครับก็จะนิ่มละนะครับคือกิ๊บล็อกเขาแน่นมากคือแทบไม่เคยได้ใช้เลย แล้วคุณดูนี่ฮะสติกเกอร์แผ่นเพจมอกสติกเกอร์พวกนี้นะฮะมีครบหมดสนิมแทบไม่มีนะครับดูแลเป็นอย่างดีนะยางล้อหลังเปลี่ยนของมิชลินเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะพวกสปริงขาตั้งแน่นๆนะครับท่อยางสวยๆใสๆใต้เครื่องแน่นๆสวยๆนะครับ clean clean คันนี้สะอาดครับไม่มีล้มชนหนักแต่อย่างใดบางโคนหน้ามีริ้วรอยนิดหน่อยขัดลบรอยไปแล้วบางส่วนก็จะเหลือแบบเนี่ยฮะเป็นขนแมวอะไรประมาณนี้นะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับมีบ้างยางยังพอใช้งานได้ยางหน้านะครับผมแต่เดี๋ยวเรามีส่วนลดไปให้เผื่อใครอยากจะไปเปลี่ยนนะครับผมนะสบายใจหายห่วงกันไปนะดิสเบรกสวยนะครับผมวิ่งมาแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคันนี้นะเดี๋ยวมาดูหัวเครื่องกันดีกว่านะครับนี่แคงเครื่องนะฮะพอล้างฝุ่นออกไปปุ๊บโอ้โหใสกิ๊บแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมแคงเครื่องไม่มีขี้เกลือเลยนะครับผมนะสภาพดีใช้ได้เลยนะครับท่อไอเสียเดิมๆโรงงานของเขาเนี่ยจะเป็นออกแนวแบบสแตนเลสอยู่แล้วนะครับก็สบายใจหายห่วงนะฮะเรื่องสนิมไม่เยอะนะครับคือคุณต้องเข้าใจก่อนสแตนเลสเนี่ยมันมีสนิมได้พอดีผมจบวิศวกรรมวัสดุนะครับคือสแตนเลสมันมีสนิมได้แต่สนิมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนเหล็กเนาะเพียงแต่ว่ามันทนสนิมมากขึ้นต้องใช้คำว่าทนสนิมมากขึ้นก็เกิดขึ้นได้ยากและก็ที่สำคัญคือมันระบายความร้อนได้ดีกว่าโลหะเหล็กธรรมดานะครับผมนะอันนี้นะฮะแคงเครื่องสวยงามหัวน็อตสวยนะครับผมนี่มีตาแมวให้ด้วยนะรถเล็กมีตาแมวนี่หาไม่ได้ง่ายๆนี่น้ำมันเครื่องใสๆเราถ่ายให้เรียบร้อยสวิงอาร์มไม่มีการถอนมาดัดไม่มีการทำสีใหม่นะครับเห็นไหมฮะสวิงอาร์มสวยๆสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าขี่แล้วไม่อายใครแน่นอนนะฮะแล้วล้อเนี่ยลื่นๆเลยเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วยางเนี่ยได้ tubeless หัว tubeless เลยนะนี่คุณไม่ต้องไปหาแปลงอีก 200-300 นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะนี่โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ โช้คเดิมนะครับผมทุกอย่างส่วนใหญ่จะหลักๆจะเดิมๆนะครับ เลขต้องบอกว่าอย่างนี้เลขเครื่องเลขโครงตรงอันนี้เช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ สมุดรับประกันมีนะครับผมคู่มือสมุดรับประกันมีแต่ว่าเขาเข้าอู่นอกนะครับใช้สังเคราะห์ร้อยตลอดด้วยนะฮะโอ้โหเครื่องจะสดจะใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าไหมนี่จับถ้อยเสียงให้ดูนะครับ เครื่องเย็นๆกุญแจเป็น keyless ด้วยนะโอ้โหมีอันนี้ด้วยมีไม้ไอติมมาให้ด้วยนะฮะบาร์โค้ดก็มีด้วยนะกดหนึ่งที่เรียกรถนะครับมาละจ้านี่นะฮะแล้วก็นี่ครับปุ๊บ 14,229 กิโลนะครับผมกดตรงกลางได้นะปุ่มเขาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับคุณจะสามารถกด trip A trip B นะครับแล้วก็ total ได้เอาไว้แบบ trip A trip B คุณอาจจะเอาไปเซตเพื่อดูว่าถังหนึ่งใช้น้ำมันได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะก็ได้นะครับความเร็วให้มาเป็นดิจิตอลนะครับส่วน เลขกิโลกับน้ำมันโทษทีครับเลขกิโลน้ำมันเป็นดิจิตอลเวลาดิจิตอลแต่ความเร็วให้เป็นอนาล็อกนะครับเสียยากทนและสวยงามเร้าใจนะครับปลอกแฮนด์ให้ความรู้สึกคล้ายหนังแท้แต่เป็น PVC นะแต่ไม่เหนอะนะครับคือนุ่มหนึบมากๆนะฮะโอ้โหพอล้างมาปุ๊บขึ้นแบบ เหมือนหนังเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิมันเหมือนหนังแท้เลยนะครับให้ feeling ที่ดีมากๆนะครับผมก้านเบรกนุ่มๆนะนี่เลียเบรกได้แบบนี้นะครับเบรกเขายังแน่นหนึบอยู่เลยเห็นไหม stopper ทำงานปุ๊บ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 นะครับแข็งแรงนะอ่ะประมาณนี้สตาร์ทกันดีกว่า ความพรีเมียมของเขามีอย่างหนึ่งครับสังเกตว่าถ้าเกิดเป็นเวฟอะไรพวกนี้มันจะเป็นสีเทาธรรมดาแต่ว่าตรงประกับของ C125 ที่เป็นของ Cubhouse เนี่ยเขาจะแบบชุบมาอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวหนังสือมาตีทีหลังนะฮะมันจะพรีเมียมมากๆคุณผู้ชมดูดิเนี่ย มันจะดูพรีเมียมนะแล้วก็ทุกอย่างไม่ก๊อกไม่แก๊กนะครับมันจะดูแบบแน่นไปหมดเลยนะฮะไม่สั่นไม่คลอนนะครับอ่ะมาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับผมตรงนี้ไฟหน้า LED ติดครบสูงต่ำนะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็น LED หมดเขาเรียกว่า Full LED นั่นเองครับคุณผู้ชมครับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะฮะ LED หมดแผงโค้งแผงคอหัวน็อตอะไรพวกนี้ไม่เคยถอดนะฮะเรารีวิวกันแบบละเอียดยิบกันไปเลยนะครับผมนี่ไฟท้ายนะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไฟท้ายไฟเบรกมาแล้วจ้าควันขาวไม่มีนะครับให้ดูกันเลย เครื่องแน่นๆเลยไหมฮะเสียงฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า เห็นไหมฮะเครื่องแน่นๆเลยนะครับผมไฟบอกเกียร์ปึ๊บนะครับเขาบอกเป็นดิจิตอลแบบนี้เลย1 2 3นะครับ4นะฮะแล้วก็4 3 2 1นี่เข้าเกียร์1ก่อนเข้าเกียร์1บิดปุ๊บ นี่ล้อหมุนปกตินะครับเข้าเกียร์ว่างดับเครื่องปั๊บเรียบร้อยใครที่จะหาไปใช้งานคันนี้สวยครับคุณผู้ชม 90% บวกหัก 10% ไปกับเรื่องแบบ ริ้วรอยขนแมวอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับใจจริงแล้วทีแรกเลยนะจะตั้งราคาอยู่ประมาณ58 56อะไรประมาณนี้เรียกว่าประมาณนี้ดีกว่านะครับแต่เดี๋ยวมีส่วนลดไม่ให้ใครอยากเปลี่ยนยางจะเอาเทพจะเอาดีแค่ไหนนะครับผมจัดไปให้เลยครับตัวนี้เราขายแค่เพียง 54,900 บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชมครับ 54,900 บาท รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย รอรับที่บ้านอย่างเดียวได้เลยนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวด้วยคู่มือมีด้วยนะครับผมนะบริการแรกจัดไป บริการที่ 2 ตรวจเช็คสกรีน 20 จุด ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับเท่านั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกนะฮะล้างขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมเอาไปซิ่งพร้อมเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับแล้วมีของแต่งมาให้ด้วยนะเฉพาะถาด H2C เนี่ยก็น่าจะเป็นพันแล้วนะครับผมที่พักเท้าอีกนะฮะหลายตังค์แน่นอนนะครับเป็นพันแน่นอนนะฮะต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับรถสวยแบบนี้จอดติดไฟแดงที่ไหนมันก็อมตะนะครับอีก 10 ปีมาดูรถทรงนี้ก็ยังสวยนะฮะบริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุด และถ่ายของเหลวให้ฟรี บริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยนะครับ1เดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไร เอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 54,900 บาทเท่านั้น ช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ โทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนนะฮะบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อย ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่อาจจะตกใจนิดหนึ่งว่ารถมันจบค่อนข้างไวนะฮะแต่ว่าบอกได้เลยว่ารับไปเรารีวิวตรงทุกคันแน่นอนนะครับรับไปได้คุณภาพกลับบ้านไปแน่นอนนะครับผมนะโอเคนะฮะใครอยากจะขายรถอยากจะ turn รถกับเรานะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงแล้วไปถึงที่ถึงหน้าบ้านไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไร ทั่วประเทศไทยเรารับซื้อหมดนะครับและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะครับรถสวยเล่มพร้อมนี่ยิ่งโอนเต็มเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมสบายใจหายห่วงกันได้แน่นอนนะฮะและที่สำคัญโอนเงินก่อน คุณเช็คว่าเงินเข้าแล้วคุณค่อยปล่อยรถด้วยนะฮะแฟร์ไหมล่ะครับผมน่าจัดไปดิครับใครที่จะขายรถนะครับแล้วอยากจะสบายใจนะไม่ต้องกังวลว่าแบบเอกสารจะถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับผม เรียกหา Wolfper Bike ได้เลยนะครับ สแกน QR code มาได้นะฮะ หรือจะ add ไลน์ ID ก็ได้นะครับ @ 1ตัวก่อนนำหน้าเลยนะ @ แล้วก็ W635 แค่นั้นเลยเรารับซื้อให้ราคาสูงนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมไปติดตาม Facebook Wolfper Bike ด้วยนะ เราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนว่าอะไรจะเข้ามานะครับ ถูกตาต้องใจคันไหนทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ